บ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ แนะนำปุ๊บก็เดินไปเลยนะฮะ ว่าจะมาพูดด้วยสักหน่อยไม่เป็นไรครับ เพลงแรกครับ ขอซ้อมๆหน่อยแล้วกันนะ
จริงอยู่ว่าเราใกล้กันแค่นี้ แต่ในสายตาทุกวินาทีฉันห่างไกล ไม่มีคำบอกกันว่ารักเหมือนทนอยู่ด้วยไรหัวใจแค่ประคับประคองกันไปก็เพียง เท่านั้น คำตอบในใจเปลี่ยนไปช้าๆเมื่อได้รู้ตัวว่าคนไม่ดี ก็คือฉัน ที่เคยบอกเกลียดเธอแค่ไหน ก็ยิ่งเกลียดตัวเองทุกวันยิ่งได้ทบทวนความผูกพันที่มีให้กัน มานานเหนื่อยไหมที่ต้องทนอยู่กับฉันแบบนี้ ผู้ชายนิสัยไม่ดีจะรับได้ไหม ที่ยังทำตัวร้ายๆไม่รู้ว่าเพราะอะไร ยังคงไม่กล้าแสดงความจริงออกไป ทั้งหมดในใจแค่รักเธอ อยากอยู่ดูแลแค่เธอพรุ่งนี้ อยากมีแค่เราที่เคียงข้างกัน อยู่เสมอ ขอเพียงเธออภัยให้ฉัน ลบคนเดิมที่เคยพบเจอคนรักนิสัยไม่ดีจะยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเหนื่อยไหมที่ต้องทนอยู่กับฉันแบบนี้ ผู้ชายนิสัยไม่ดีเธอรักได้ไหม ที่ยังทำตัวร้ายๆไม่รู้ว่าเพราะอะไร ยังคงไม่กล้าแสดงความจริงออกไป ทั้งหมดในใจแค่รักเธอ จากวันนี้ ผู้ชายคนนี้จะมีเพียงเธอ เหนื่อยไหมที่ต้องทนอยู่กับฉันแบบนี้ ผู้ชายนิสัยไม่ดีเธอรักได้ไหม ที่ยังทำตัวร้ายๆไม่รู้ว่าเพราะอะไร คงไม่กล้าแสดงความจริงออกไป ทั้งหมดในใจแค่รักเธอ ได้โปรดอภัย ได้ไหม ทุกคน ขอบคุณครับ โอ้ พี่ฮะผมรอนานฮะคอแห้งเลย ขอน้ำนิดนึงครับขอน้ำให้ผมด้วยนะฮะ หลับกันหรือยังครับ หลับกันหรือยังฮะ อันนี้ผมถามตัวเองด้วยนะ รอนานมากเลยครับหวังว่า หลายๆคนยังจะไม่หลับนะครับผมว่าดูจาก สภาพ แต่ละคนยังดูสดใสกันดีอยู่นะฮะ ทั้งคุณวุฒิและวัยวุฒินะฮะ วันนี้นี่ผมตื่นเต้นพิเศษเลยครับ ตั้งแต่ชุดแรกครับใส่ชุดสูทมาร้องให้ผมเหมือนแบบ ทำอะไรไม่ถูกนะฮะ มันเหมือนไม่ใช่เป็นตัวของผมเลยนะอันนี้ก็โอเคนะดูเลย ยืนยืนนานเมื่อยไหมพี่ ไม่เมื่อยใช่ไหมโอเคยืนต่อไปนะครับ พี่นัทผ่านไปแนะนำตัวกันไปแล้วนะฮะสำหรับพี่นัทศักดาธรนะครับหลายๆคนก็รู้จักกันดีสำหรับผมไม่รู้ว่า วัยหลายๆคนจะรู้จักผมหรือเปล่านะครับ วันนี้ไม่เป็นไรเรามาแนะนำตัวกันใหม่นะฮะเรามาทำความรู้จักกันใหม่ชื่ออะไรเหรอ เอาเบอร์ไปก่อนได้ไหมค่อยถามชื่อ นัทศักดาธรไปแล้วนะครับสวัสดีครับผมต้อลศักดิ์ขาวดำนะครับผม เราเล่นเราเล่นนะต้อลวันธงชัยนะครับชื่อวันธงชัยหลายๆคนอาจจะงงว่าค่ายมวยหรือเปล่าไม่ใช่นะครับนั่นวันธงชัยนะครับวันทรงชัยไอ้นี่พี่อะไรเนี่ย อะไรครับพี่พี่ชื่ออะไรฮะแนะนำตัวหน่อยฮะ
ชื่อโชคครับ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้พี่โชคหน่อยได้ไหมครับ วันนี้ผมมามันอุบิเหตุนิดหน่อยครับ backing track เพลงตัวเองเนี่ยไม่มีนะครับ ก็เลยยืมยืมเพลงชาวบ้านมาร้องเพลงเมื่อกี้ชื่อว่าเพลงอ่ะไหนพี่ก็มายืมพี่มายืมเพื่อนผมเลยนะฮะเพลงเมื่อกี้ชื่อว่าเพลงผู้ชายนิสัยไม่ดีนะครับของวันดูทิโซนะครับเพลงต่อไปผมก็เลยหยิบยกไอ อุปกรณ์รอบกายนี่แหละครับอันนี้เป็นกีตาร์ใช่ไหมฮะผมเห็นพอดีเลยวันนี้ก็เลยอยากจะมาเล่นกีตาร์ให้ทุกคนได้ฟังกันไหนๆเป็นชาวเชียงใหม่เหมือนกันขออะไรพิเศษพิเศษให้กับชาวเชียงใหม่นิดนึงนะฮะ จะไม่ปรบมือให้กันสักนิดเลยครับผม
ครับอ่าครับขอบคุณมากครับ อันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนะฮะกีตาร์ พี่อู๊ดนะครับพี่อู๊ดนะฮะก็เอาเป็นว่าวันนี้ผมเล่นรุ่นใหญ่เลยแล้วกันนะครับกีตาร์รุ่นใหญ่ครับก็ต้องไหว้ครูนิดนึงนะ รับมอบรับมอบรับมอบหน่อยมีท่ารับมอบด้วยรับมอบกีตาร์ มีใครถ่ายรูปไหมฮะ ถ่ายนิดนึงครับพี่กล้องกล้องออกจากเบลเลอร์เบลล่าขนาดนั้นครับพี่ โอเคครับ ฝากถือนิดนึง